สวัสดีครับเคนกีครับวันนี้ เราจะมางานรำลึก14ตุลากันครับ ชูกีและตอนนี้เคนกีก็อยู่ที่บริเวณ อนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะครับ วันนี้จะมางานรำลึก 14 ตุลาครับด้านหลังเป็นม็อบชุมนุมครับ จะเห็นว่าตอนแต่เช้าก็จะมีคนเอาพวงหรีดมาวางไว้เต็มแล้วนะครับตรงนี้
พรุ่งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนให้พี่
นักปฏิวัติเราไม่เคยกลัวตายแม้ร่างกายต้องมาลายดับสูญอุทิศชีวิตเพื่อประชาสุขสมบูรณ์จะเทิดทูนอุดมการณ์นิรันดร์ไป
ในส่วนของเหตุการณ์ 14 ตุลานะครับ เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเลยนะครับเมื่อเดือนตุลาคมปี 2516 นะครับเยาวชนคนหนุ่มสาวที่เป็นนักศึกษาได้ร่วมกับประชาชน เป็นแสนๆคนเลยเรียกร้องให้รัฐบาลคณาธิปไตยถนอมประภาสและณรงค์นะครับปลดปล่อยนิสิตนักศึกษาอาจารย์และนักการเมือง 13 คนที่ถูกจับกุมฐานเรียกร้องรัฐธรรมนูญ แต่กลับถูกรัฐบาลตั้งข้อ กล่าวหาว่าทำผิดกฎหมายมั่วสุมชักชวนให้มีการชุมนุมทางการเมืองในที่สาธารณะเกินกว่า 5 คนและเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของรัฐและเป็นกบฏภายในพระราชอาณาจักรและมีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ด้วย ระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 ตุลาคมนะครับนักศึกษาและประชาชนก็ออกมาชุมนุมประท้วงโดยสันติวิธีนะครับหน้ามหาลัยธรรมศาสตร์ และวันเสาร์ที่ 13 ประชาชนก็เริ่มเดินขบวนมาที่ถนนราชดำเนินนะครับ และวันที่ 14 ถึง 15 ถัดมาก็เกิดความรุนแรงเยาวชนนักศึกษาและประชาชนถูกปราบปรามโดยอาวุธได้นะครับเป็นผลให้เกิดการลุกฮือขึ้นทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด แต่สุดท้ายเผด็จการก็ล้มลงผู้นำคณาธิปไตยถนอมประภาสณรงค์ก็ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ และนับแต่นั้นมาครับเหตุการณ์ 14 ตุลาก็ได้รับการเล่าขานสืบต่อกันมาปีแล้วปีเล่า มีการขนานนามเหตุการณ์นี้ต่างๆนานาเช่นวันมหาวิปโยควันมหาปิติการปฏิวัติตุลาคมการปฏิวัติของนักศึกษาก่อนที่เหตุการณ์นี้นะครับจะส่งผลกระทบไปยังเหตุการณ์ 6 ตุลาปี 2519 ที่ธรรมศาสตร์ครับ และสิ่งที่ น่าสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ 14 ตุลานะครับ ก็คือ เหตุการณ์นี้ไม่เคยมีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์หรือบทเรียนใดๆเลยครับก็เลยเป็นที่น่าสงสัยว่าประวัติศาสตร์ที่สร้างโดยสามัญชนไม่มีคุณค่าพอที่จะบันทึกหรือจดจำเข้าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์หรือมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ต่างๆเลยหรือเปล่าครับ ประชาชนถึงต้องมา คอยจดจำกันเองคอยรำลึกถึงกันเอง
A few moments later.
ชุดีและตอนนี้เราก็กลับมาที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ อันนี้มี
คุณแผน
เป็นฟ้าใส
น้องอายพี่อายแล้วพี่อาย หลายๆคนเกสหลายคนที่อาจจะไม่ได้ไปจะส่งกำลังใจอยู่ที่บ้านหรือส่งกำลังใจอยู่ ที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้ให้พวกเขา
ซึ่งว่าตอนมาตอนกลางวันไม่ค่อยมีคนมามีคนตอนเย็นๆนี่เอง
จะต้องไปจบลง อยู่ตรงคลองเนี่ย
เดี๋ยวเราพูดพร้อมกันนะปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา
เริ่มต้นนี้นะครับจะขออ่านแถลงนะครับสั้นๆนะครับที่ตอนนี้เขากำลังเคลื่อนไหวกันอยู่นะครับว่าอยากให้มีการตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาพีมูฟนะครับอันนี้ก็จะอ่านจากเว็บประชาไทยดื้อๆเลยนะครับขอย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ตัวแทนของพีมูฟอย่างเป็นทางการนะครับแต่อยากจะมาแชร์ข่าวเฉยๆนะครับในฐานะ
แต่แล้วเครือข่ายอนุรักษ์นิยมก็ได้ก่อการรัฐประหารขึ้นในวันที่ 6 ตุลาคม 2519 ทำลายล้างประชาธิปไตย สังคมไทยต้องก้าวเข้าสู่ยุคมืด ด้วยการแก้ไขมาตรา 112 ให้กลายเป็นเครื่องมือปิดกั้นเสรีภาพและกดปราบประชาชน ในโอกาสเนื่องในวันรำลึก 51 ปี ของการลุกขึ้นสู้ของพี่น้องประชาชนในวันที่ 14 ตุลา กลุ่มองค์กรตามรายชื่อแนบท้าย ขอเรียกร้องให้ประชาชนผนึกกำลังอย่างแข็งขัน ต่อสู้ให้ได้รับมาซึ่งสิทธิเสรีภาพและความเป็นธรรมดังข้อเรียกร้องต่อไปนี้ 1. ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ทั้งฉบับจากสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง 100% ในวาระโอกาส 51 ปี 14 ตุลา จึงขอเรียกร้องต่อประชาชนทุกกลุ่ม ทุกสาขาอาชีพให้ร่วมกันผนึกกำลังให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพสร้างความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมกันในสังคมขอบคุณครับ
และต่อจากนี้ก็จะมีกิจกรรมเดินขบวนครับอีกสักพักเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มตั้งขบวนแล้วนะครับ และตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเดินขบวนกันแล้วนะครับจาก อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาไป อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
ด้านหลังโอเคไหมคะ
นำไปเลยครับ รถเราจะอยู่ตรงกลางขบวนนะครับหน้าจุดระบอบปรสิตนะครับ เดี๋ยวแถวหน้านะครับนำรอบไปก่อนก็ได้ครับ
ก็มากันด้วยหลายๆประเด็นนะครับทุกคนไม่ใช่แค่เรื่องเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างเดียวก็อาจจะมีเรื่องปาเลสไตน์หรือเรื่องสิทธิมนุษย์สิทธิสตรีอะไรสักอย่าง ก็ลองดูกันไปก่อน เอานะครับ อันนี้มียิ่งมิดกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นกันครับ
ราชดำเนินเดินไปมองใจทั่ว สัตว์มันรัวปืนผาข้าของเรา รถถังเรายังยืนท่ามือเปล่า สิทธิ์ของเราต้องเอาต้องหวงทวงคืน
แล้วตอนนี้เขาก็กำลังเดินขบวนมากันแล้วครับ ทันทีมานั่งรอตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้ว
ไปเลยครับไปเลยครับนำขบวนเดี๋ยวเราจะเดินรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หนึ่งรอบครับแล้วก็ค่อยแปรรูปเป็น คล้องแขน
พวกเราเข้ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ ทุกนาม
และตอนนี้ก็วนรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครบ
พื้นที่ตรงนี้นะคะสวยงามมากเลยทุกท่านคะมองเราขึ้นไปด้านบนตรงนั้นได้เลยนะคะภูมิโบเทลใส่น้ำยืนฝักมือเรียกอยู่ตรงนู้นนะคะทุกท่านเราจะทำการจับมือนะคะเป็นอะไรนะเขาเรียก
หนึ่งรอบแล้วครับ
human chain ใช่ไหม เราจะเป็น human chain กันนะคะเราจะจับมือเดินก้าวไปพร้อมๆกันบนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
และตอนนี้เขาก็กำลังจะไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างอยู่ครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันครับ และตอนนี้นะครับเขาก็กำลังจะทำกิจกรรม เอาคนมาทำเป็นวงกลมรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับแล้วก็จับมือกัน ตอนนี้คนก็เต็มอนุสาวรีย์แล้วเต็ม เรียกว่า อาจจะเล็กนิดนึงเขาบอกว่ากล้องมันกว้างมากครับ และตอนนี้ก็กำลังจะถึงช่วงเวลาที่ยุติกิจกรรมแล้วนะครับ และก็
หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตั้งแต่8 โมงเช้า
ยุติกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปรำลึก 14 ตุลาของคันกี่ในวันนี้ครับ ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าพิธีมันเริ่มไปแล้วจริงๆวันนี้ก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งบนปฏิทินนั่นแหละครับ อยู่ที่ว่าเราจะให้ค่าให้ความสำคัญกับมันหรือคิดว่ามันเป็นแค่วันวันหนึ่ง ที่ผ่านไปโอเคครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่กับขั้นกี่ในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้บ๊ายบายครับ
หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกข์ทน ขอพลีตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกข์ทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน บินบินบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทรายจะต้องกลายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกข์ทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง